สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแหเอ็นปอนด์เอ็นเบอร์สี่สิบ ขนาดตาหกเซนสิบสองศอก ตัวนี้ลูกด้วยเนื้อด้วยก็อยู่ประมาณสี่โลครึ่ง แหตาห่าง เขาจะติดลูกเบอร์สาม เนื่องจากว่าเวลาปลาวิ่งชนแล้วลูกจะวิ่งตามปลา แหจะไม่ค่อยขาด ถ้าไปติดลูกหนักแบบแหถี่ เวลาหว่านติดปลาแล้วแหไม่วิ่งตามปลาจะทำให้แหขาดไว ตัวนี้หกเซนเอ็นเบอร์สี่สิบ เนี่ยค่ะ เป็นแหสี่เสา เย็บผนึกข้างสี่ข้าง เป็นแนวตรงลงมา ติดลูกโซ่เหล็กชุบตะกั่ว เพลาแหเพลาลึก หกเซนตาก็ประมาณสามนิ้วจุ่มประมาณนี้ หกเซนไม่ว่าจะเป็นเอ็นเกลียวเอ็นปอนด์ผลิตแต่เอ็นเบอร์สี่สิบ เอ็นเส้นจะใหญ่หน่อยนะคะ สำหรับปลาใหญ่ เพลาสวยเพลาลึก ติดลูกโซ่เหล็กชุบตะกั่ว นี่ค่ะ เดี๋ยวราคาทางร้านขึ้นไว้ที่โพสต์ด้านบนนะคะ แหของทางร้าน ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง จ่ายเงินกับพนักงานที่หน้าบ้าน แล้วรับสินค้าได้เลย เพลาสวยเพลาลึก สำหรับหกเซนก็จะได้ปลาตัวคัดๆเลย ปลานิลปลาอะไรใช้ได้หมดเลย ฝากไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ